เที่ยงไม่ยังพี่หรือพอกัน
ก็พอกันนะมั้ง
พอกัน
เนี่ยเร็วพอกันเลยเนี่ย
พอกันไหม
พอกัน
เยี่ยบินเลยไม่ตั้งตู้เลยนะ บินไม่ล่น ตั้งตู้เลย บ้าไปหน่อย
บินสะใจดีว่ะพี่
นะ
ทำแล้วบินสะใจดีว่ะ
สะใจไหม แค่ผ้าป้องไงปี๊ดเลยนะ
ไม่น่าเชื่อว่ะ
ขึ้นง่ายเบาด้วย
พอ F-22 มั้งความเร็วตอนนี้ใกล้เคียง
พอกัน
ลองแม่ตั้งไปอยู่ดิเมื่อวานวันนั้นที่ตั้งไม่ออกอ่ะ ตั้งมันไม่ไปเพราะมันทุกน่วงอยู่ประทัด ว่าพี่ไปต้องทิ้งเปรียบเทียบกับไอ้ขับขายไงขับขายมันไม่มีอะไรมาบังไป ไม่เร็ว ลงเร็วด้วย
พูดถึงถ้าอยากให้ดังเอ้ยไม่อยากให้เร็วก็ต้องไม่ดัง
เออ
ถูกป่ะ
ได้เร็วๆดีกว่า
ต้องตั้งใบห้าง เร็วแน่ ตั้งใบชิดเกินไป